สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ก็มาหาเลาะสวนเลาะไฮ่เลาะนา แต่ก่อนนะ เลาะท่ง วันนี้ก็มาเลาะสวนบัด คู่มื้อน่ะเลาะท่งไถควาย มื้อนี้มาหาเลาะป่าเลาะสวนมื้อนี้ กบบ่อันนี้
แต่ว่าฮกแน่ เพราะว่า
กบ
ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ
อันนี้เอ็ดเอา เอ็ดเอาบ่ ขุดเอา
ขุดลง
ขุดแล้วเอาหยังมาใส่บัดนี้
พะยางแหละ พะยาง
ขุดลงเลิกบ่
บ่ บ่ คืบเดียว
คืบเดียว เสือตัวกบ
ตัวกบมันก็ลี้อยู่นี่แหละ เพราะว่ามัน
เอาหยังให้กินมัน
มันอยู่ในฮู
ฮะ
เฮาก็เอาอาหาร
เอาอาหารให้กินมันจะขึ้นมาบ่
บ่ บ่ขึ้นมาเด้
เด้
เพราะว่า
มันอยู่ในฮู
โอ้ มีอยู่
เพราะว่ามันอยู่ใน
เลี้ยงหลายบ่
ครึ่งโลครับ เอามาลง เอาลูกอ๊อดมาลงนี่สิ
เอาลูกอ๊อดครึ่งโล
200 200 300
200 ตัว
ลูกที่
โอ้ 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 เด้ ดิ้น ดิ้นละ ดิ้นละ ตัวใหญ่ซ้ำพุ่นบ่ ซ้ำ
ซ้ำพุ่นแหละ
ผู้เด้ ผู้เด้
ใส
โอ้ย แค่อันนั้น
มันก็เข้าอยู่ในป่าแล้ว
โอ้ อยู่ในป่าพุ้น เอ็ดให้มันมองมันอันนั้น เอ็ดบ่อนมันนอน
บ่ได้ถ่ายแม่นบ่น้ำเนี่ย
มันสิเข้าป่า บ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อ
บ่ได้เปลี่ยน น้ำธรรมชาติบ่ น้ำฝนลงมา ให้อยู่ในป่า
น้ำฝนมันลงมานะจ๊ะ
ให้อยู่ในป่าอันนี้
ในป่าเลย
เฮ้ย เอ็ดแบบนี้แหละ อันนี้คือมาหาอันแบบแผนแบบว่า
น้ำมันสิบ่
จะเลี้ยงกบ
เพราะว่าเฮาเอาจอก
เลี้ยงแบบใดหั้นนะ
บำบัดนะครับ
เออ
ตั้งแต่เลี้ยงทีแรก
เอาจอกลงไปบำบัด
น้ำครับ
เจ๊ โอ้ จอกอันนี้บ่
จอกอันนี้แหละครับ มันบำบัดน้ำ
บำบัดน้ำบ่จอกอันนี้
ครับ น้ำบ่เสีย
น้ำบ่เสีย อันนี้เป็นธรรมชาติ เป็นกบธรรมชาติแม่นบ่
กะกบที่เขาเลี้ยง เฮาไปซื้อมานะครับ แต่ว่าเฮามาปล่อยไปสิ มันสิ
มาปล่อย มันเป็นธรรมชาติ นี่เลย ตัวใหญ่มาก
มันเห็นคนแล้วมันก็ลงไป ถ้าคือ
ตัวนี้บ่ตื่นเลยตัวนี้
คืออันกบที่อันเพิ่นเลี้ยงที่บ่ได้เอาจอกใส่นี่คือเฮาไปเบิ่งนี่มันสินั่งฟอกงอกแข้งแงกอยู่นะ
แม่น
บ่ย้านคน
อันนี้มันสิย้านแม่นบ่ มันเป็นกบอันนี้
อาหารให้กินแม่นบ่
ป่าครับ เอาบ่อนไว้หัวอาหารมันครับ เฮาก็ไว้เป็นจุด
เอาจอกแหน่อันนี้มาลงอีก
อันนั้นปลาครับ ปลาเข็ง
ใส่ปลา
นั่นเลย
ไปเบิ่งปลาค่ะบัดนี้ อันนี้ปลาหยัง
อันนี้ปลาเข็งครับ ปลาหมอ
ปลาหมอ
ปลาเข็งใหญ่นะ
ปลาเข็ง ปลาตัวใหญ่ค่ะ
ครับ
อันเลิกอยู่บ่น้ำนี่
เลิกบ่
50 เซนครับ
50 เซน
บัดพอดีมาเป็นคู่นี่ก็สิวางประมาณ 60 เซนนี่ละ เพราะว่าเฮาบัดนี้
โอ้ เกือบไปแล้วบ่ขึ้นมา
ครับ
ตัวใหญ่แล้วบ่
ส่ำนี้แล้วครับ 2 นิ้ว 3 นิ้วแล้วครับ
2 นิ้ว 3 นิ้วละ
ครับ
ปลาดุกแม่นบ่
ปลาเข็งครับ
ปลาเข็งไอ้หวาว ปลาเข็ง ปลาเข็งอยู่
ปลาเข็งเนี่ย ปลาดุก <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งสวนอันนะ สวนฝรั่ง มีสวนฝรั่งพร้อม
มันหกตัด
สร้างเป็นเนาะ
มีสวนฝรั่งด้วย หาดู สวนหมากสีดา สวนหมากสีดานะคะ โอ้
สลัดเด้
สวนหมากสีดาค่ะ
มีฮอดเอามักสีดาให้
อือฮะ
ปันกันไปกิน
มาเลาะนี่แหละ ผู้ใด
ปลูกหลายปานนี้ติ
ผู้ใด
100
100 ต้นพุ้น
ครับ
อันนี้คือห่อไว้คืออัน
กันแมงวันทอง
กันแมงวันทอง
อันนั้นแม่นบ่ได้เอาท่อหยอดแม่นบ่
ครับ ใส่น้ำ
ใส่น้ำหยด
ใส่สปริงเกอร์น้อยครับ มินิ
อันละว่าหั่น ตัวปลูกมะเขือนำแม่นบ่ละวะ
ครับ
อันนี้ปลูกมะเขือ
ปลูกมะเขือเทศช่วงหลังเกี่ยวข้าวก็ลงมะเขือเทศ
เขือเทศ เออ เดี๋ยวสิมาเบิ่งอีกเด้อ มะเขือเทศหาเห็นอยู่หาจักสวนไผสวนไผนะ มาอยู่เข้าไปบ่ได้บัดนี้ค่ะ
หลายครับ
เพิ่นกำลังอัน
ประมาณ
เก็บ 20 สวน เก็บเอาเมล็ดมันบ่ เอาแต่เมล็ดมัน อันเอาแต่เมล็ดได้บ่ซั่นบ่ได้เอามา
ใส่ท่อแล้วใส่
ใส่ท่อ
ครับ ใส่หัวสปริงเกอร์นะครับ มินิ
หมดเลยต้น
นะครับ
อันนี้คือต้นหมากสีดาค่ะ ต้นหมากฝรั่งนะคะ หมากสีดา เพิ่นห่อไว้กันแมงติ งามเลยค่ะ
เอาถุงใส่คือกันมันแมงวันทอง บัดที่
กันแมงวันทอง
เอากระดาษห่อนี่คือพรางแสงแดด
พรางแสงแดด
ครับ
โอ้ บ่
ฝนตกใส่มันก็เปื่อยออก
ฝนตกใส่ เออ โอ้ กันแมงวันทอง
ต้นนั้น
พุ้นน่ะ เหลือ 99 ต้นว่าซั่น
อันนั้นเจาะตาย
เด้ พุ้นน่ะ เพิ่นพรางแสงแดดไว้กับอันกันแมงวันทองเนี่ย อันที่ห่อไว้นี่ว่าซั่น บัดนี้เบิ่งหมากมันนะคะนี่ อันนี้คือ นี่เด้อค่ะ หมากมัน อันนี้คือหมากสีดานะคะ อันนี้ หมากฝรั่งค่ะ
ขายสามชุดแล้วครับ
ขายสามชุดแล้วว่าซั่น ผู้ใด
ขายสามชุดแล้ว
ขายสามชุดละ
เพิ่งครบรอบปี
พุ้นน่ะ เบิ่งได้ค่ะ เนื้อมันก็งามๆ ได้ ไร้เม็ดบ่
กิมจูครับ
กิมจู
ครับ เพราะว่ามันสิ
กิมจูว่าซั่น พันธุ์กิมจูว่าซั่น
ถ่ายค่ะ ถ่ายลงไป
เออ เห็นของกินได้ก็ถ่ายแหละเนาะ มีทั้งอันนี้ก็ขายได้สามชุดแล้วว่าซั่น บัดนี้เพิ่นมีเลี้ยงปลาอีก เลี้ยงกบอีก
เลี้ยงกบเลี้ยงปลาอยู่ในสระใหญ่ก็มีปลา
ใส่สระใหญ่
ลงไปมีต้นยูคานะ
แม่นหยังอันนะ ปลาหยัง
ปลานิล ปลาตะเพียน
อันน่ะขายแล้วแม่นบ่นะ
ยังครับ
เด้
ยังไม่ได้ขายครับ
ปลานิล ปลาตะเพียนค่ะ
ปลานิล ปลาตะเพียน
เออ
ฝั่งทางนั้นก็เพิ่งลงแก้วมังกร พวกสิขึ้นทางนั้น
บ่
แก้วมังกร
แม่นเบิดบ่ที่นี่
ก็อันนี้ก็เป็นที่ของเพิ่น ของแม่ยาย ของแม่เฒ่า
ของยาย ยายนะบ่
ยายนี่แหละ บ้านพ่องาม
ยายอันนี้ ยายพ่องามนี่บ่
ยายบ้านพ่องาม
ที่หลายติ
ก็ที่ลงไป
ไปฮอดนาฮอดพู้น
ฮอดไปพู้นต้นยูคาพุ่นน่ะ
ฮอดต้นยูคาพู้น
ครับ
เคยมาละหม่องนี่
เคยมาแล้วบ่
มาเบิ่งเขาเจ้าอัน ปลูกมะเขือว่าสิไปถ่าย มันนี่เข้าไปบ่ได้ บัดนี้เจ้าของบ่อยู่ บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเอาเบิดแล้วชุดนี้ เพิ่นสิเอาชุดใหม่ เพิ่นเอาเม็ดไปแล้วนะ พู้นลงไปฮอดพู้น ฮอดต้นยูคาพู้น มาเทื่อนึงแล้วว่าอันสายุทธก็ปลูกคือกันว่าซั่น บัดนี้หาบ่เห็นบาดนี้ฮะ
บ่เห็นเนาะ
เออ
อยู่เนาะครับเนาะ
บ่อยู่เด้
เครื่องหยังอันนี้
โอ้
อันนี้เครื่องสีเม็ดมะเขือ
สีเม็ดมะเขือ เครื่องอัน เลาะเอาเม็ดมะเขือเลยเฮ้ย แล้วก็ขายอะนะ
สีเม็ดมะเขือเทศนี่ครับ
เนี่ย มะเขือเนี่ย เครื่องร่อนเม็ดมะเขือ นี่ไหม
2 เมตร 3 เมตรไปได้เลยเนาะ
นี่ เครื่องร่อนเม็ดมะเขือ
3 เมตรครับ 3 เมตรคูณ 3 เมตร ที่แรกว่าดินบ่ค่อยงามโลด ย้านมันอันนั้นกันโลด
เครื่องร่อนมะเขือ
มันขึ้นแล้วโลด
ใส่ฮะ ใส่ก็อันซาป่าหัน
ซาป่าเลยครับ อยู่ต้นยูคาใหญ่เลยครับ
ใส่
นี่แหละใกล้ๆ นี่
ป่ายูคาหยังคือใหญ่แท้นะ
ต้นยูคานี่แหละครับ สระ
ป่ายูคาใหญ่ขนาด
ปลานิล ปลาตะเพียนครับ
ใหญ่แล้วบ่
ซ้ำปีแล้ว
เอาหัวอาหารให้เห็นบ่
เห็นครับ แต่ขนาดว่าบ่ให้นี่
ไปเบิ่งปะ คือสิ ไปเฮ้ย ต้นอันยูคาพุ่นน่ะใหญ่ขนาดพุ่นน่ะ อุบาพุ่นเด้ ต้นยูคาใหญ่เฮ้ย
ต้นปอนี่ปลูกเองต้นปอ
อันนี้สโหนครับ
สโหน อ่ะ มีดอกอยู่อ่ะ
มีดอกก็ดีครับ
หมากเด้
หมากก็ยัง
หมากแก่ไหม
ยังบ่ทันได้ขึ้นครับ
ถ้ามีหมากแก่ให้เด้อ
ครับ ครับ
ต้นสโหนเป็นยาเด้อเฮ้ย
จะเอาไปหยัง
เอาไปปลูก
เขียวน้อยนะครับ
เป็นยา เอาไปนึ่ง เอาไปแกง
สโหนเขียวน้อยครับ
สโหนเขียวน้อยฮะ
ครับ
เอาไปนึ่งก็ได้แม่นบ่
นึ่งได้ ผัดก็ได้ครับ
ผัดก็ได้ น่าอยากได้ไปปลูกอยู่
ดอกมันผมก็เก็บไปผัด
เพิ่นว่ามันเป็นยาว่าซั่น กินดอกสโหนเนาะ ถ้ามันแก่เอาเม็ดให้เด้อ
ลงทุนเบิ่งบ่เป็น
เออ
เบิ่งคันคูเบิ่งแน่นี่
คันคูทางย่างไงติ นากะงามขนาด งามบ่นี่ บ่งามปานใด ดินเอือดบ่
บ่ ผมดันเป็นคันคูว่าสิลงบักสีดา
โอ้ ว่าสิลงบักสีดา ดันเป็นคันคู
ก็เลยดัน ดันขึ้นไป
เออ
เบิ่งท่อเพิ่นขัง
เบิ่งรถ เบิ่งรถต้นพุ้น ว้า ต้นยูคาใหญ่พุ้นนะ ใหญ่มากเลยค่ะ เพิ่งเคยเห็นเนี่ย
โอ้ ไดบ่เนี่ย
ยูคาใหญ่ๆ
ใช่นะ
พุ้นนะ ใหญ่ขนาดยูคา
โอ้
ปลาสาป่าเพิ่น ปลาพุ้นนะ ปลามาคืออันขึ้นมาขนาดแท้ เยอะมาก เยอะๆ ผู้เดียวโห อ๋อ
ใครอยู่มันไกลเฮือน
ไกลเฮือนแบบซี่ก็ใครเลย
ไกลกะช่วงนั้นหันมีโจรได้ผมว่าสิเอากล้องมาติดอยู่
เอา เอากล้องวงจรปิด
ครับ
แม่น
ว่าสิเอามาติดอยู่แบบ
ปลาลายปานนี้เขาก็เห็นเลยเนี่ย
เป็นโซลาร์เซลล์เข้าเซิร์ชเข้าไปเบิ่งแล้วล่ะใน YouTube นะ
แม่นแม่น แม่เออแม่น
ว่าสิเอามาติดจักอันอยู่
เออปลามันจะตัวใหญ่ หลายนะคะพุ่นนะเบิ่งแน่พุ่น
มันเริ่มประมา
อันนี้คือปลานะคะนี่ปลาได้นี่
ณ ได้จะหาได้2 เดือนเต็มครับปลา
หาก็ได้2 เดือน
ครับ
โอ้โห
ปลายังไงก่อน
ปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สกมีปลากดพันหนึ่งครับ
ปลานิลปลาตะเพียน ยี่สบ ปลากด โพโถ
ปลาข้อก็ประมาณสัก200-300นี่นะครับ
พุ่นนะปลาคอก็มี
มันบ่กินกันบ่ล่ะ
บ่ได้ครับกินหัวอาหารนำกันเลย
อาหารนำกันเลย ผู้ดีพุ่นนะ โอ้โหหลายขนาด มีทุกปลา
ของในเฮามัน
บ่หายามนั้นกันขายเลยเนาะ
ครับ
มันไกลของในเฮาค่ะ
มันไกลอันไกลหม่องอันดูแลไปย้านคนรักหั้นนะ
แม่นลักแน่นอนคนเขาไปซอดเอาเลย
เออ สอดเลยบ่
เขาซอดเอาได้ เดี๋ยวนี้นะ
ป้า เฮาเลี้ยงมาสอดเอาพู
เขาไปนอกเอาเลยเขาสิไล่มาอยู่ ฝั่งเดียว
เออเดี๋ยว
ผู้ใดผู้ใด
แล้วเขาก็ตักเอาเลย
บ่ เบิ่งแหน่พุ่นปลาพุ่นหลายขนาดใดพุ่น
ปลาอยู่นี่ 5,000
โอ้มีแต่ขะไม้ติขะไม้ก็มีทางนี้เนาะ
5,000
เฮาเลี้ยงแล้วเขามาขะไม้เอาหั้นนะ
อืม <laughs>
<laughs>
เลิกอยู่แม่นบ่เนี่ย
กะ ฝั่งทางนั้น3 เมตรทางนี้สี่2 เมตรเพราะว่ามันเป็นสองพัก
อืม
โอ้
มีบ่อนตื้นกับบ่อนลึก
อืม
บ่อนกวางบ่อนอันคักขนาด
อยู่สวนน่ะอีโพเลี้ยงหั่นมีแต่คนไปเอาหั่นนะ
อืมแม่นนั่นแหละมันอยู่ไกล
มันใหญ่แล้วรถ
ใหญ่
เนาะ
ปลานี่
แล้วลอยพวกเจ้าของลงไปเอาแล้วบ่มี
นี่พอปิ้งพ่อนี่นี่4 นิ้วนี่เขาไปเอาปลา
เจ้าของเพิ่นไปเอาก่อน
เจ้าของเพิ่นไปเอาก่อนนะเฮาเลี้ยงอยู่บัดนี้หาเวลาอันเอารถเพิ่นไปเอาก่อน
<laughs> เออ
เลี้ยงอันปลาปากหั่นนะ
บัดนี้
อืมแม่น
กับปลาดุกปลา
อืม
ว่าจักหน่อยก็จังไปเอาหั้นนะให้มันได้พาผู้ซ้ำอัน
ดุกหั่น อ้าว เลี้ยงไปสิแหละมาหาครัวว่าจะมาปิ้งตัวใหญ่เฮา
อืม
บัดนี้เฮาสิไปเอามาบัดนี้มาเอามา
นี่เลย
อันนี้ปลากดหั้นยังบ่ทันได้ใหญ่
กิน เจ้าของเพิ่นไปเอาแล้ว
เพราะว่าเอามามันตัวน้อยแฮงปลากด
เออ
เขาลงไปเอาก่อน
เจ้าของเขาอะไรเอาก่อน
เจ้าของเขาเอาก่อนติ
อันนี้ก็ย้านเจ้าของเขาเอาก่อนอยู่อันนี้ก็ได้
ผู้เฮาเลี้ยงนี่ติกลางคืนได้มาส่องมึงอยู่บ่
กะมาส่องมึงอยู่
หลายได้นี่
อืม
จักพันนี่
ปลาเป็น
ปลา5,000
หาพันตัว
5,000 พู้
5,000ตัว
5,000ตัวพู้ โอ้เอ็ดเอากล้องวงจรปิดมาใส่เลย
ติดเลย
อืม
ติดเลยนี่
ว่าสิเอามาติดนั่นแหละ
เออ
เพราะว่า
สิเห็นในหูเห็นในกล้องแล้วก็ฮู้จักแล้วว่าเป็นไผ
เขามาเอากลางคืนนี่แหละกลางคืนก็เห็นเพราะว่ามันส่องไฟอยู่เนาะ
อืม
อืม
นี่เด้ มันกำลังสิอัน เป็นอัน ตัวเงินตัวทองแล้วนี่
อืม
จักหน่อยข้าไม้ก็มาก่อนนี่
เฮ้ยหลาย
เออเจ้าของเพิ่นมาพออะไรก็
เจ้าของเพิ่นมาก่อนติ
<laughs> บ่ยั้งแหละ
เออจ้ะ
ไม่เอาจนเบิดเอาคืนเดียว
อืม
เออคืนเดียวเบิดเลยพอจะหาสิเอาแล้วบ่มี
ของประตูค่ะ
อืม
เพิ่นมาเอาก่อนแล้วติ
เลี้ยงยามใดว่าสิเอามาปิ้งพ่อปิ้งเราไป
ต้นใหญ่ขนาด
โอ้ใดมีคู่บอนเลยบ่
ครับ
ต้นใหญ่เอ็ดไปเฮือนก็ได้เลยผู้ใดโอ้หน่อไม้หน่อไม้หยังกิมซุงบ่
อันนั้นใดเพิ่นบ่ใด
อันนั้นใดเพิ่น
หน่อไม้กิมซุงบ่นะ
อันไผบ้านครับช่างไผกิมซุงอยู่พู้นครับ
ใส่
กิมซุงอยู่ในอัน
ติ
ป่าสโหน
บ่
ต้นบักฮุ่งต้นบัก
โอ้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นสโหนนะคะเพิ่นมีต้นสโหนนำต้นสโหนนี่
เขียบ
ปลูกอันนี้แม่นบ่
ถ้าแม่นมีเม็ดเอาไว้ให้เด้อ
ครับปลูกมี
หรือต้นน้อยมีอยู่บ่
ต้นน้อยสุดนี้มันก็บ่มีแล้วเพราะว่า
ฮะ
มันขึ้นใหญ่เบิดแล้วเด้
คือใหญ่บ่ล่ะ
อืม
ถ้ามีเราอยากได้นะเอาเม็ดมันก็ได้เอาเม็ดไปหว่าน
ตาบ่มีหญ้าจักเม็ดเลยเนาะ
ลกหญ้าบ่
บ่ได้ลก
หรือว่าอันไถหว่านเป็น
ไถหว่านทางนี้
ไถหว่านเป็นก็เลยบ่มีหญ้า
ทาง ใต้หาดำ ทางใต้หาดำ โยนเอาทางใต้
หน้าบ่มีหญ้าเลยพู
ทางใต้ดำ
มีแต่ข้าวล้วนๆ
เฮ็ดนาโยนอะนะ
ใส่นาโยน
ผู้ทางใต้
โอ้
เคาะแล้วรถ
งามบ่
เอาไปโยนก็งามอยู่เพราะว่ามีป่ามะเขือเด้
นาโยนหั่น เด้
ทางไว้เขาปลูกมะเขือแล้ว
ปลูกมะเขือแล้วเนาะโอ้ยนาโยน
ของ
ครับ
โอ้ มันได้ต้นสโหน สโหนน้อยเรือนงามมีประโยชน์นะ
ข้าวหยังอันนี้ข้าว
เอาไปผัดกินก็ได้ว่าซั่น
ข้าวหอมสกลครับทั้งเทิงนี่
ข้าวหอมสกล
ครับ
พันธุ์มันนะ
ครับ หอมสกล
ที่กว้างค่อนข้างเลย
ที่กวางหัวทางเลี้ยงปลา ปลูกผักปลูกมีผู้เดียว
เฮ็ดแบบนี้แล้วนี่สบาย
อันนั้นมะฮุง มะฮุงพันธุ์หยังนะ
ดำเนินครับ
ดำเนิน
ดำเนิน
ไผปลูกเมียปลูกหรือตัวปลูก
ผมและปลูกน้ำกัน
เอาคือพากันขยันแท้
ปลูกน้ำกันอะไรตัวนี้
โอ้ยก็ขยันแล้วเนาะ
ปลูกหญ้า ไว้ทาเฮ็ดหัวอาหาร
ฮะ
หญ้าหวานอิสราเอลแต่ว่ายังบ่ทันได้แต่งมัน
หัวอาหารหยัง
หัวอาหารปลา
เอาเอ็ดแบบใด
ก็เอามาผสมกันกับ
อันหกนี่อันหญ้าและสัญญาว่าอิสราเอลเอาไว้เอ็นหัวอาหารเอาเดี๋ยวจะมาเรียนแบบด้วยเด้อ หัวอาหารปลา
โอ้ย หลายอันหลายแนวหลายซื้อกินรถเฮา
หัวอาหารปลาบ่แล้ว เอ็ดเกษตรกรนี่เลย
จักหน่อยเพิ่นก็เอาไปขายให้
เออ
เกษตรกรเลย
อันมะฮุ่งอันนี้มันเป็นแม่เนี่ยเอาหยังใส่อยู่เฮือนน่ะบักถิ่นต้นหนึ่ง
มันเป็นผู้บ่
มันเป็นแม้
มันเป็นแม่อันนี้
โอ้อันนี้บ่
เอาหยังใส่
กะ ถ้าเฮาบ่พ่นสารเคมีกะใบมะฮุ่งนี่แหละ ใบมะฮุ่งนี่แหละกับใบอันนั้นแล้วเฮาก็เอามาขยี้แช่น้ำ
ฮะ เอาใบมะฮุ่งกับหยังกับยาสูบ
ครับเอามาแช่น้ำไว้
กับยาสูบเฮ้ย
พริกน้ำ
พริกน้ำ
เอาใส่ไปแล้วใส่
เอามาปั่นบ่แล้วพ่นใส่กระโต
พ่นใส่กระโตหมากเลยมันจะไปบ่
ครับ พ่นใส่กระโตเพี้ยเลย
เอาพริก
ครับ
ยาสูบ
ยาสูบ
กับใบอันมะฮุ่ง
ใบมะฮุ่งนะครับใบมันนี่แหละนี่แหละครับไผ่อันนี้ กิมซุงครับนี่
กิมซุง
ครับกิมซุง
อยู่เฮือนหั่นรถบักถิ่นต้นหนึ่งอะมะฮุ่ง
อันนั้นไผ่จีนครับตัว
ไผ่จีน กิมซุงหน่อใหญ่ละ
หน่อใหญ่แล้วครับ ขึ้นหลายแล้ว เอาไปกินหลายแล้ว
ปลูกบ่ทันได้ดินหลายนะ
แก้วมังกรก็ลง 10 เสาก็ขึ้นจักเสาอยู่
โอ้
อันใส่ท่อบ่
ดูดิ
ช่วงนี้ยังบ่ได้ใส่ท่อ
ใส่ท่อบ่เนี่ย กิมซุง
ใส่ยางลากไว้ก่อนทางนี้
กิมซุง
งานเข้าหลายก็เลย
งานเข้าหลายติ
สายยางลากหด
ไปเอ็ดไปใดหาอันเอ็ดหัวอาหารให้ปลา
เฮาก็เอามาสับเลย
หญ้าหวานนะ
ครับ เฮาก็เกี่ยวเอา
โอ้ หญ้าหวานนี่ประโยชน์เด้อติ
เราก็มาสับสับสับแล้วก็เอาไปหมัก ผสมฮำ
ผสมฮำ
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
ครับ กากถั่วเหลือง
โอ้ย หลายอัน เดี๋ยวไปขึ้น
หลายอันครับ หลายอย่างผสมกัน
หัวอาหารให้ปลาให้ติ
หมักคืนเดียวครับ ผสมกับ
หมักคืนเดียว
กากน้ำตาล
อันนี้เอ็ดไปใด อันนี้หาหมากอันนี้ หมากอันนี้
หมากอันนี้กะ มันแก่พู้นแหละ
อ่อนเด้
มันอ่อนนี่ ส่วนมากนี่มันกินได้แต่ดอก
กินได้แต่ดอก
ครับ เพราะว่าเห็นเพิ่นพากิน
อันนี้คือต้นสโหนนะคะ สโหนน้อยเรือนงาม
อันหญ้าคือของเขาเอียน
หญ้าหวาน เออ หญ้าหวานอิสราเอล
คือห่อบักตัง
แม่น
เออ หญ้าหวาน
เขาให้ปลูกอันหยัง ปลูกไปให้งัวบ่
อันนั้นเพิ่นปลูกให้งัวครับ
อันนี้ต้นสโหนนะคะนี่
ดูดวง
ต้นสโหน
เสียเงินนั่นแล้ว
อันนี้อันเขาอันหว่านไว้ เอาไปโยน เอาไปนาโยนค่ะบ่
เพาะใส่ถาด
เพาะใส่ถาดเลยติ
ครับ มันได้ถาด
โอ้
ที่มันเหลือ นี่แหละ
โอ้ เพาะใส่ถาดอันนี้
ครับ
แล้วก็เอาไปโยนนะ
ครับ โอ้ เพาะใส่ถาดนี่แหละครับ
บ่ ออกทุกเม็ดเลยติ
ครับ ออกทุกเม็ดเลย
ผู้ดี
เวลา
โอ้ ไปนาโยนหั่น
ไปโยนนะครับ
เออ ในการ
ซุมที่มันเหลือนี่
ซุมที่มันเหลืออันนี้ติ
ครับ มันเหลือบ่พอ
อันนั้นก็
ให้ อันนั้นก็
บ่พอให้
ที่มันเหลือ
เออ อันนี้คือนาโยน นาโยนมี สิได้มาปรึกษาหารือเขานะ ปลูกหยังก็ได้ดิ เอ็ดก่อนนี่ ผู้เอ็ดก่อนนี่ ผู้ดี โอ้ มันสิเป็นดอกเป็นหมากค่านี่ได้นี่นะ
เออ เป็นมันช่วงขาน้ำมันก็เบิดแล้ว
ขาน้ำแล้วติ
คนก็คือสิรอบสุดท้ายแล้วล่ะ รอบนี้
รอบสุดท้ายแล้วติ
โอ้ย ก็ซื้อ
อันนี้สวนไร่นา
ซื้อปีละอย่างสองอย่างเลยครับ นี่ก็ได้
ผู้ที่ทำ ผู้ที่เอ็ด ผู้ที่เอ็ด บัดแล้วสิมาเบิ่งอันการปลูกมะเขืออีก ไปหายามออก ยามเก็บเกี่ยวข้าวเลยปลูกมะเขือแม่นบ่
เกี่ยวข้าวแล้ว
เออ เกี่ยวข้าวแล้ว
เดือนพฤศจิกา
พฤศจิกา
ก็เริ่มลง
แล้วจะมาเบิ่งนะ อันนี้คือผู้เอ็ด แล้วก็จะไปเอ็ดตามกะ มาเบิ่งแบบใดนะ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ก็ปลูกอยู่แล้วอยู่อันเดินข้างหลัง
สวัสดีค่ะ
ไกลเนาะ